หนูมาโชว์ดีกว่า
อ่ะวันนี้มีแขกรับเชิญพอดีเลย
ใช่เป็นจริงๆก็เป็นขวัญใจหนู หนูขึ้นลิฟต์มานะพี่ยุทธหนูแบบชอบมากเลยหนูแบบตัวอะไรอะใส่สูทสีแดงกับน้ำเงิน แล้วสุดท้ายหนูก็เฮ้ย Slot Machine บ้าจริงพี่ยุทธบ้าจริงเลยหนูขอไปทักทายเขาได้ไหมคะ
ได้เลยตามสบายเลยวันนี้เป็นเวทีของเธอน้อง
สวัสดีค่ะขอกราบที่อกเลยได้ไหมคะ สวัสดีค่ะ พี่ยุทธค่ะ
เออเพิ่งสังเกต
หนู ทำไมคะ
แดงกับน้ำเงินจริงๆด้วย
ใช่ตอนขึ้นลิฟต์มาหนูหนู
นะฮะ
สวัสดีครับ
ชอบหนูชอบ Slot Machine มากพี่ร้องเพลงคิดถึงฉันไหมใช่ไหมคะคิดถึงใช่ไหม ใช่ไหมคะ
เฟิร์สไปไหวไปต่อถูกไหม
ใช่ไหมพี่ร้องเพลงนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับ
แต่ดู พี่ร้องเพลงอันนี้หนูฟังอยู่หากพี่ตาย ไม่ใช่ ไม่ใช่อีกพี่ยุทธช่วยหนูด้วยสิ
ฮะ
หากเพลงหากฉันตายหนูฟังอยู่ ถูกไหมพี่ต้องตอบว่าถูกไหม
มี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 เหมือนกันมีมีชื่อเพลงนี้ครับ
หากฉันตายใช่ไหมคะ
คือ Slot Machine กำลังจะมีคอนเสิร์ตใหญ่
ใช่ครับ
ใช่
ยี่สิบเจ็ดเดือน
กันยายนค่ะพี่ยุทธค่ะ
กันยายน
เดือนหน้ากันยา
ใช่
จะมาบอกล่วงหน้าเพราะให้ท่านผู้ชมรีบไปจองบัตร
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
จะเป็นคอนเสิร์ตใหญ่รอบสิบปีได้ไหม
สิบปี
สิบปีพอดีเลยครับ
สิบปีพอดีเลยแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งนี่เฟิร์สนะ เออใส่ชุดแดงแล้วมันดูแปลกตาจริง นะฮะ ส่วนนี้
แก๊กครับ
แก๊กใส่ชุดน้ำเงิน
ครับผม
ค่ะ
วิทย์ใส่เอาไม่ใส่เครื่องแบบอะเขา
เออเป็นกึ่งเฟิร์สกึ่งกึ่งกึ่งเฟิร์สกึ่งวิทย์ครับ <laughs> มีแดงมีดำ
อ๋อกึ่งเฟิร์สกึ่งวิทย์นะฮะออโต้เป็นยังไง
สวัสดีครับ
ชุดน้ำตาล
ครับ
ออโต้น่ารักมากแพทพี่
น่ารัก
ช็อกโกแลต
ขอแนะนำให้รู้จัก ดูรอยยิ้ม
โสดโสดเหรอคะ
เอ่อมีแฟนแล้วครับ
จบ
เป็นเป็นเป็นเพื่อนกันได้ครับเป็นเพื่อนกันได้
พี่ยุทธคะ งานปล่อยเลยค่ะพี่ยุทธคะ
ไม่ถาม เฟิร์สเฟิร์สมีแฟนยัง
มีมีแล้วครับ
มีพี่เฟิร์สมีพี่เฟิร์สมียังคะ
มีแฟนแล้วครับ
โอ้เพลง Slot Machine งั้นๆบอกเลยไม่ได้อยากจะฟังอะไรมากมีแฟน
มีมีมี
โอ้ยวงนี้น่าเบื่อมากเลย
เออนี่นี่ใคร
อันนี้มีลุ้นแพทบอกเลยคนนี้มีลุ้น
เกือบเกือบ
พี่มีแฟนยัง โห เฮ้ยเหลืออีกคนนึงยุทธคะ
วิทย์วิทย์
พี่วินมีแฟนยังคะ
เอ่อเลยไปทางอื่นเลยได้ไหมครับ
ทำไมไม่มีหรอ
แฟนดุมาก
โอ
มีแล้วครับมีแล้วครับ
้ อันนี้เปลี่ยนชื่อวง Slot Machine เป็นวงมีเมียแล้วได้ไหม ได้ไหม
Slot Machine ได้ชื่อว่าเป็นวงที่เล่นคอนเสิร์ตสนุกมาก และคอนเสิร์ต ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้จะเป็นคอนเสิร์ตจัดเต็มที่เอา production ระดับโลก
ใช่ครับ
เฟิร์สบอกให้ฟังหน่อย
ก็อ่าเพราะว่าพวกเราอยู่อยู่ค่าย บี ซี เทโร Music ครับ
อืม
ก็จะเป็น production เดียวกับ อ่า ทุกๆศิลปิน
ที่มาจากคอนเสิร์ตระดับโลกในเมืองไทย
ต่างประเทศที่ที่ใช่ที่มาเล่นที่เมืองไทยเนี่ยก็คือ production เดียวกันเพราะฉะนั้นก็เป็นครั้งแรกของคนไทยที่
อ๋อ
production ระดับโลก
ดนตรีไทยนักดนตรีไทยวงร็อกไทยแต่ production ระดับโลก
ใช่ครับ
ดูจาก วี ซี เท โรเราจัดคอนเสิร์ตระดับโลกมามากมายเอา production ระดับนั้นมา
ใช่ครับ
แต่ production อย่างเดียวมันไม่พอคุณต้องทำอะไรในสิ่งที่พวกคุณไม่เคยทำนอกจากการแต่งกายแปลก
อืม มีอะไรอีกไหมคะเฟิร์ส
มีอีกค่อนข้างเยอะเพราะว่า เอ่อเป็นเป็นครั้งแรกในสิบปีก็มีอะไรที่ไม่ได้ทำที่ผ่านมาเนี่ยครับค่อนข้างเยอะ
อ่าเช่น
อืม
เช่น
ถอดเสื้อร้องเพลงเต้นแล้วเต้นดนตรี
อาอาจอาจอาจจะมีช่วงนี้ก็
แก๊กเหรอ
อ่า planking อยู่
ครับแก๊กจะทำอะไร
ก็ไม่มีอะไรก็เอาเพลงเก่าๆที่แฟนๆเพลงชอบแต่ว่าเราไม่ได้หยิบเล่นคอนเสิร์ตต่างๆเอามาเล่นครับผม
เพลงอะไรบ้างพี่แกเพลงอะไร
อืม
ใช่
บ้าง
ก็จะมีเช่นเพลงอย่างเช่นเพลงหากฉันตายเนี่ยหลายๆคนอยากฟังเราไม่ได้เอามาเล่น
อ่าใช่แพทชอบแพทชอบหากฉัน
ใช่ครับ
อืม
ตาย
ครับผม
ดูตาเขาสวยไหม
สวย
มีแฟนแฟนดูไหม
นี่
ไม่ดุครับไม่ดุ
ไม่ดูเขายังไม่ตื่น
จะไม่ตื่น
ไม่พี่ชอบตาเขามากเลยเหมือนพี่ดิบไหม
อ๋อทไวไลท์
เออใช่ไหมใช่ไหม
อ่า
ใช่ครับ
ออกทาง Twilight เลยแล้วดูตา
ใช่ทไวไลท์ทไว
ตาหล่อนก็ไม่ธรรมดาหรอก
ถ้าโสดนี่แพทจะจีบเลยนะเนี่ย
มองสิมอง มองมอง
พี่แขก
เขินนะ
พี่แขก
กัดเลย
อ่ะ
อืม
อัลบั้มล่าสุดที่มาคุยกับเรายังเป็นอัลบั้มลุงใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ครับ
รุ้ง
ลุงแล้วเพลงเคลิ้มใช่ไหมล่าสุด
เพลงเคลิ้ม
ยอดวิวเท่าไหร่แล้วเนี่ย
สามสิบห้าใช่ไหมคะสามสิบห้า
สามสิบห้าวิวเองเหรอ
สามสิบห้าวิว
สามสิบห้าล้าน
ล้าน
สามสิบห้าล้านวิว
ใช่
เพราะฉะนั้นนี่คือความสำเร็จของ บี ซี เทโร Music กับวงที่เราภาคภูมิใจคือ
ครับผม
Slot Machine พี่สงสัยอยู่ข้อหนึ่ง
ครับ
คือเรามีครอบครัวเพลงละคร มีละครมากมายของช่องสามทำไม Slot Machine ไม่ไปร้องมั่ง
นั่นสิ นั่นสิ
ใส่เพลงมันโหดไปหรือเปล่าครับ
บอกพี่เป็นแนวร็อก
เดี๋ยวเดี๋ยวจะลอง
ไม่น่าจะมาร้องเพลงละครอยากจะได้ดูละครแนวแบบที่ไม่ใช่มีเพลงที่คึกคักคึกคัก
ได้ครับ
เพลงแนวแบบไหนอ่ะ
อาจจะเป็นแนวบูแอคชั่นหรือหรือ
ครับ
บูแอคชั่น
เปล่า
อย่าง Rising Sun ที่ความจริงก็มีส่วนได้เหมือนกันลองนึกภาพดูจินตนาการดู อันนี้ถามเป็นความถามถามส่วนตัวไม่มีอะไร <laughs>
อืม
เพราะฉะนั้น ยี่สิบเจ็ด กันยายนคอนเสิร์ตใหญ่สิบ
ใช่ค่ะ
ปีของ Slot Machine
ใช่
ใช่ครับ
กับผลงานที่อยู่ในวงการมา สิบ ปีเต็มๆมีอัลบั้มออกมาแล้ว ห้า ชุด
ใช่ค่ะ
ครับผม
จะเป็นคอนเสิร์ตซื้อบัตรได้แล้วยัง
ซื้อบัตรได้แล้วที่ไทยทิเก็ตทุกสาขาใช่ครับ
ไทยทิคเก็ตเมเจอร์เล่นที่ไหนนะ
เล่นที่ Impact Arena ครับผม
แพงหน้าเมืองทองธานีครับ
Impact Arena ก็สนุกเลยสิ
ครับผม
ฝากไปขึ้นเวทีคนนะไหม
ใครคะพี่ยุทธ หนู
เฟิร์สเป็นอะไรอะหัวเราะตลอดปกติปกติขรึม
โอ้หนูเล่นกีตาร์หนูเล่นกีตาร์เป็นนะ
มาพี่สามสี่ครั้งขรึม วันนี้นี่ทำอะไรไม่ถูกเลยแพทจัดการในอาศัยความเป็นดาราของเรา
หนูบอกตรงๆเลยป้านี่ถ้าไม่ติดกลัวเมียเนี่ยหนูว่าหนูมีสิทธิ์ หนูดูจากสายตาพี่เฟิร์สกับพี่แก๊กแล้วอยากกินหนูทั้งคู่บอกเลย แต่หนูเริ่มกลัวตัวนี้แมวหนูเริ่มเริ่มกลัว
ฮะ
นั่นโอ้
มีตบมีตบมุก
อ่ะ
คอนเสิร์ตมีบัตรจองบัตรได้แล้วถูกไหมคะ
จองบัตรได้แล้วแล้ว
อ่ะ
รีบๆจองเดี๋ยวเต็ม
ก็ตอนนี้บัตร หมดไปแปดโซนแล้วครับ
อ๋อใกล้จะหมดแล้วนะฮะ
มีบัตรสองแบบด้วยพี่ยุทธแบบนั่งกับแบบยืน
เออ อ๋อจะได้เป็นระดับโลกไง
ใช
ระดับ่โลกก็จะมีแบบยืนเพื่อจะได้ เต็มที่เลยแล้วก็มีบัตรนั่งด้วยเชิญท่านผู้ชมได้นะฮะเอาล่ะวันนี้หมดเวลาพอดี
อืม ค่ะ มา
ไม่ต้องเล่นแล้วนะฮะ
เอา นิดนึงพี่นิดนึงนิดนึง
ขอหน่อยฮะขอหน่อยฮะ
ล้อเล่นล้อเล่น เอาเพลงฮิตๆของ Slot Machine จัดมาเต็มๆสักเซตหนึ่ง
ครับ
ให้ดู
ค่ะ
ผม
เป็นตัวอย่างเชิญครับ
สิบปี
แม้ว่าลมจะเปลี่ยนทิศไปเมฆที่ลอยจะเปลี่ยนสีไปฉันก็ยังไม่เปลี่ยนหัวใจที่มีให้เธอแม้ตะวันจะเลือนลับไปฝนจะสาดจะหยุดหายไปฉันก็ยังไม่หยุดหัวใจที่ยังรอเธอ วันนั้นวันนี้พรุ่งนี้วันที่เท่าไร วันไหนวันนั้นแต่ฉันก็ยังรอเธอ วันนั้นที่เคยได้รอตั้งแต่แรกเจอ พรุ่งนี้ก็ยังจะรอแต่เธอเรื่อยไป ไม่ว่าจะสิ่งใดเนิ่นนานไปก็แปลเปลี่ยนสักวัน เคยวิ่งตามความฝันแต่บางครั้งก็ต้องหยุดแค่นั้น เมื่อก่อนเคยรัก เคยผูกพันแต่มาวันนี้มันเป็นเพียงคนเคยได้รู้จักกัน วันนี้มีสุขใจแต่ต่อไปสักวันคงวุ่นวาย จากความทุกข์ทนจางหายอาจจะมองเห็นความสุขอีกครั้ง จึงทำให้ฉันได้เข้าใจทุกสิ่งเปลี่ยนผันสักเท่าไร ฉันจะก้าวเดินต่อไป อย่าลืมเรื่องราวที่ผ่านที่เคยได้เจ็บช้ำยังมีเรื่องราวที่ดีที่เคยได้จดจำเก็บคืนและวันที่ผ่านที่เคยได้ปวดร้าวยังมีเรื่องราวที่ดีที่รอให้จดจำ รู้ดีเธอน่ะใจร้าย แต่ก็ไม่ไหวจะยอมรับ ก็รู้ดีเธอต้องผิดสัญญา แต่ก็รักเธอไม่รู้ทำไม เพียงสบตาเธอ ใจดวงเดิมเคลิ้มลอยไป หัวใจดวงนี้ไม่หลาบจำเหมือนโดนซ้ำๆแล้วสะใจ หัวใจนี่มันงมงายตักเตือนไม่เคยฟังกันเหมือนโดนเท่านั้นยังไม่พอขอยอมเจ็บช้ำมันต่อไป หัวใจเจ้ากรรมนั้นใสเฝ้าคอยทำร้ายตัวเอง หัวใจดวงนี้ไม่หลาบจำเหมือนโดนซ้ำๆแล้วสะใจ หัวใจนี่มันงมงายตักเตือนไม่เคยฟังกันเหมือนโดนเท่านั้นยังไม่พอขอยอมเจ็บช้ำมันต่อไป หัวใจเจ้ากรรมนั้นใสเฝ้าคอยทำร้ายตัวเอง
หล่อจุงเบย หนูชอบจังเลยหนูขอบัตรฟรีได้ไหม
ได้ครับ
แต่ตอนนี้
อันนี้คือเราตัดแล้วใช่ป่ะครับ
ตอนนี้พี่ยุทธมีบัตรฟรีมาแจก
เมื่อสักครู่คือเพลงรอเพลงผ่าน
ค่ะ
แล้วก็เพลงเคลิ้ม
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ครับผม
ก็เป็นเพลงดังๆในแต่ละยุคแต่ละสมัยของ Slot Machine มีบัตรราคา สองพันเจ็ดร้อย อยู่ สิบ ใบมอบให้ท่านผู้ชม ห้า ท่านท่านละสองใบ
ว้าว
ค่ะ
ถามว่าที่ร้องไปเมื่อสักครู่คือเพลงอะไรบ้าง สามเพลง
เพลงคิดถึงฉันไหม
เข้าตัวตลอด
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่มี
ไม่มี
ห้าท่านนะฮะตอบว่าคือเพลงอะไรบ้าง นะครับสามเพลงอย่างที่ผมบอกอะไรเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย อ่ะ
ค่ะ
ปิดท้ายกัน
ปิดท้าย
ฝากท่านผู้ชมอาเชิญฮะสำหรับคอนเสิร์ตที่คุณคงจะต้องตั้งใจเป็นพิเศษเพราะเป็นคอนเสิร์ตอายุมาก
ครับ
ก็หมายถึงประสบการณ์เก่าละเชิญฮะ
สิบปีใช่ครับ ก็
พูดไม่ออก
พี่เฟิร์สพี่เฟิร์สกับพี่แก๊กเอาเลยค่ะ
เอ่อ แก๊กจะบอกว่า คือใครที่อยากให้เราจัดเนี่ย
เออ
เราจำได้ทุกคนนะฮะ
ฮะ เพราะฉะนั้นมาดู
เราเราแคปรูปไว้
เออ
ใช่ครับ
เรา
คือทุกคนอยากให้เราจัดเต็มที่เลย แล้วก็จัดออกมาแล้วจำได้หมดว่าใครที่แบบอยากรู้นะพี่พี่ Slot Machine จัด
อยากดูเมื่อไหร่จะจัด
ใช่ครับ
ถ้าไม่ซื้อบัตร
สิบปีอ่า
โดนแน่
ตอนแน่สิบปีครับ
อ่า อย่าลืมนะครับทุกผู้ชมครับนี่คือวงดนตรีไทยวงแรกและวงเดียวที่สร้างประวัติศาสตร์ เอ็ม ที วี Exit ที่พม่า
ใช่ค่ะ
เล่น เจ ดี ชเวดากอง
ค่ะ
นี่อยู่ในประวัติศาสตร์มาแล้ว
ใช่ค่ะ
และคอนเสิร์ตที่เมืองไทยครั้งนี้ใหญ่ที่สุดจริงๆนะครับ บี ซี เทโร Entertainment ยืนยันว่า production จะอลังการมากๆ
ถูกต้องไม่ว่าจะเป็นระบบเสียงแสงสีเสียงทุกอย่างเลย
แสงสี และนักดนตรีทุกคน
ค่ะ
ครับ
วันนี้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ออโต้ยังเหมือนเดิมสามารถยืนตีกลองได้เมื่อตะกี้เนี่ยนะ <laughs> ยังเหมือนเดิมเลยส่วนเธอ
ค่ะ
ขอบคุณมากวันนี้ที่มาร่วมจัดรายการ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณรายการดีๆนะคะหนูจะมาทุกวันเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ